เอ้ย เฮ้ยเลย คิดถึงแม่ไหมคิดถึงปะคิดถึงมากเหรอลูกไปไปไปแม่รักแม่รักแม่รักโอเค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  อือหือร่าเริงเชียว อืมร่าเริงนะหนูร่าเริงไหมลูกเจอแม่แล้วร่าเริงเหรอ เจอแม่ร่าเริงเหรอ โอ้โหเล่นใหญ่นะเฮ้ยอย่าชนแม่อย่าชนแม่ อย่าชนแม่ ชนแม่ ดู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  เพื่อนเพื่อนดูโอ้โห รักแม่อ่ะพุ่งหาแม่เลย พุ่งหาแม่อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะ อิ่มแล้วนะอิ่มแล้วนะอืม หิวหิวไหมหิวไหม อืมรักแม่นะรักแม่ที่สุดนะ รักแม่ที่สุดนะ คิดถึงหลายวันเลย คิดถึงหนูหลายวันเลยนะ อืม นะ ดิ๊ก ใช่ปะรักแม่ปะรักแม่ไหม รักแม่ไหมอ้าวไปไหนแล้วน่ะ ไปทำไมนู่นไปทำไมพี่เบาอยู่นู่นแล้วเหรอ พี่เบาไปทำอะไรตรงนู้น หืม น่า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  หืม อิ่มแล้วอิ่มแล้วเนาะอิ่มแล้วเนาะ หืม อืม ไหนดูสิ <laughs> มานี่มานี่มานี่แล้ว มานี่แล้วมา มาหาแม่ มานี่ อืม โอเคโอเคโอเค <laughs> เป็นสนุกมันเลยเอ้า ขับกันละขับกันละ อ่ะอ่ะอ่ะ ไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว <laughs> ดูมันเล่น โอ้โหมีความสุขจริงๆเลย อ่ะไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วอ๋ออ๋ออ๋อไล่กันไล่กันไล่กันอุ้ยเดี๋ยวล้ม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  น่ะน่ะน่ะเฮ้ แม่มานี่มีความสุขจังเลยนะ ฮะ วิ่งไล่ขับกันเลย อืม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  น่ะ <laughs> อ่ะครับรัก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 ที่สุดรักอืมรักที่สุดนะ รักที่สุดเลยไอ้หมาแม่ ไอ้หมาแม่ รักไหมรักไหมไหนดูสิขา เออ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  โอ้ยมาถึงก็เล่นเลย ใช่ปะ มาถึงก็เล่นเลยใช่ปะ น่าน่าน่ากินอีกละ กินอีกละ อืม อืม รักรักรักอืม อิ่มแล้วนะอืมครับครับครับรัก ไม่เจอแม่หลายวันเลย ใช่ไหม ใช่ไหม อืม ใช่ไหม อ่ะบาวทำอะไรบาวทำอะไรบาวทำ <laughs> เอาอีกอ่ะ <coughs> เอาอีกเอาอีกดูตื่นเต้นดีใจดีใจแม่มาดีใจ อ่ะอ่ะอ่ะ เดี๋ยวแม่ขอดูขาหน่อยดูขานิดนึงดูขาหน่อย ดียังดียังไหนนะ <laughs> เล่นไปเล่นไปออกกำลังกายแล้วออกกำลังกาย วิ่งเล่นกันไปออกกำลังกาย เออ เออเออเออ กระโดดใส่พ่อยังน่ะ กระโดดใส่พ่อยัง ฮะ <laughs> ทักทาย เอฟ ซี กันสวัสดีครับวันนี้อากาศไม่หนาวครับผมวิ่งเล่นทั้งวันแล้วครับผม <laughs> อืมครับผมไหนดูสิ ขาเริ่มบวมอีกแล้วเหรอ ดีขึ้นแล้วดีขึ้นหน่อยแล้ว เมื่อวันก่อนดีขึ้นแล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้นะ บวมถึงเลยอ่ะ ใช่ไหมอืมโอเคโอเค รัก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  ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะเพื่อนๆขอบคุณค่ะ